ปริศนาที่สอง ในช่องนี้ เติมคอควาย กอไก่กินนี่กอไก่กินนี่ จอจานกินนี่ งองูกินนี่งองูกินนี่ กอไก่กินนี่ กอไก่กินนี่กอไก่กินนี่ กอไก่กินนี่กอไก่กินนี่ คอควายกินนี่ ต้องเติมงองูเพราะเหลือช่องเดียว งองูกิน คอควายกินนี่ ขอไข่ต้องเติมตรงนี้ ขอไข่ต้องเป็นตรงนี้ งองูต้องเป็น คอควาย คอควายต้องเป็นตรงนี้ ชอชิง คอควายกินนี่ งองู งองูกินนี่งองูกินนี่ จอจาน ขอไข่ตรงนี้ เพราะเหลือแนวเดียว ชอชิงตรงนี้ ขอไข่กินนี่ขอไข่ต้องเป็นตรงนี้ จอจานเป็นตรงนี้เพราะเหลือช่องเดียว จอจานกินนี่ ใช้เวลาไป สองนาที สิบแปด นาที